พรพี่น้องทางบ้าน สู่บ้าน พี่น้องฮู้จักทุกคน ก็มื้อนี้เตรียมตัดหญ้าเด้อครับ ตัดหญ้ามันหกก็ต้องตัดเด้อครับพี่น้อง ตัดเด้อครับ มันหกแล้วก็ต้องตัดเด้อครับ หญ้า ตัดหญ้า อันนี้ก็บ่มีหยังมากหรอกครับ ตัดหญ้า มันหกก็ต้องตัดครับ ครับ นี่ ซอยพระอาจารย์เพิ่นทำงานทำเวียกเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ เป็นลูกมือเพิ่นนะครับ เป็นลูกมือเพิ่น ขอเจริญพรคนที่มาเบิ่งคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้สามเณรเปากับพระอาจารย์นะครับ ผู้ใดที่มาเบิ่งแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สามเณรพุทธผลเดชผลนะครับ กับพระครูเกษมปริยัติยาธรนะครับ